ครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ต้องตอบโจทย์หลายอย่าง ทั้งเกษตรและก็พลังงาน ซึ่งกวขขอนแก่น สี่ เนี่ยเอ่อก็น่าสนใจในมุมนี้มากค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ การพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ต้องตอบโจทย์หลายอย่าง ทั้งเกษตรแล้วก็พลังงาน ซึ่งกวขขอนแก่น สี่ เนี่ยเอ่อก็น่าสนใจในมุมนี้มากค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มที่เอ่อประวัติความเป็นมากันก่อน กวขขอนแก่น สี่ นี้ชื่อเดิมคือโคลน ที พี เจ ศูนย์ สี่ เจ็ด หก แปด ใช่ไหมครับ ไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ เขาเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นู่นเลยค่ะ ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่น
อ๋อครับ
เป็นการเอาพันธุ์แม่ที่เด่นเรื่องผลผลิตแล้วก็ความหวาน คือ เก้าสิบสี่ สองขีดหนึ่งสองแปด มาผสมกับพันธุ์พ่อที่เอ่อให้ผลผลิตสูง แล้วก็ปรับตัวเก่งอย่าง ศูนย์สามขีดสี่ขีดสามสามหนึ่ง อะค่ะ
แสดงว่าตั้งใจคัดพ่อแม่พันธุ์มาอย่างดีเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เอ่อกว่าจะมาเป็นพันธุ์แนะนำแบบนี้ได้เนี่ยต้องผ่านการคัดเลือกทดสอบยาวนานมากนะคะ ตั้งแต่ปี สี่แปด ยาวไปจนถึงปี หกสี่ เลย
โอ้โห หลายปีมาก
ค่ะ ทดสอบกันในหลาย ๆ ที่เลยทั้งแปลงของศูนย์วิจัยเอง แล้วก็เอาไปลองในไร่เกษตรกรจริง ๆ ด้วย
เพื่อให้มั่นใจเรื่องการปรับตัว
ใช่ค่ะ ให้แน่ใจว่ามันโตได้ดีจริง โดยเฉพาะในสภาพไร่ที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก แล้วก็ดูลักษณะทางการเกษตรอื่น ๆ ที่สำคัญด้วยค่ะ
ครับ ในเอกสารเขาก็บรรยายลักษณะภายนอกไว้นะครับ อย่างเช่นเอ่อทรงกอค่อนข้างตั้งตรง ปล้องมีไข่ปานกลาง
อือหือ
แล้วก็สีปล้องเนี่ย ถ้าโดนแสงจะเป็นสีเขียวเหลือบเหลือง แต่ถ้าไม่โดนแสงจะเป็นเหลืองเหลือบเขียว ตากลมๆหน่อย ยอดตาอยู่ต่ำกว่าวงเจริญ
อืม detail ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ เขาเป็นลักษณะเฉพาะของเขาไปแล้วในที่สุดก็ได้รับการรับรองพันธุ์เป็นทางการนะคะ เมื่อ แปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เอง
อ๋อ เพิ่งไม่นานนี่เอง
ค่ะ ใช้ชื่อ กวค ขอนแก่น สี่ พัฒนาโดยศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่น แล้วก็แนะนำให้ปลูกในเขตเอ่อเกษตรอาศัยน้ำฝนเป็นหลักค่ะ
โอเคครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนคงอยากรู้ว่า จุดเด่นจริง ๆ ของกวขอนแก่น สี่ คืออะไร เรื่องผลผลิตอ้อยสดล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผลผลิตอ้อยสดเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตันต่อไร่
สิบเอ็ด กว่ากว่า
ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับพันธุ์ขอนแก่น สาม หรือ เค แปดแปดเก้าสอง ก็คือสูงกว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าสูงขึ้น แต่ยังไม่ถึงกับโดดเด้งมาก
ใช่ค่ะ แต่แต่ประเด็นสำคัญจริงๆ ที่ทำให้พันธุ์นี้น่าจับตามากๆ มันอยู่ที่ชานอ้อยค่ะ
ชานอ้อย
ค่ะ ผลผลิตชานอ้อยเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าหก ตันต่อไร่
โหเกือบสองตันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจะเทียบกับพันธุ์ เค แปดแปดเก้าสอง นะคะ อันนี้คือสูงกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
หกสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วก็สูงกว่าขอนแก่น สาม ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย คือสูงกว่าชัดเจนมาก
อ๋อครับ แล้วตัวเลขนี้มันไปสัมพันธ์กับอะไรต่อครับ
มันสัมพันธ์โดยตรงกับปริมาณเยื่อใยในลำต้นอ้อยค่ะ คือพันธุ์นี้เนี่ยมีเยื่อใยเฉลี่ยสูงมาก อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สูงกว่าพันธุ์เปรียบเทียบเยอะเลย ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าเทียบกับตัวไหน ส่วนผลผลิตกากน้ำตาลก็ยังสูงกว่านิดหน่อยด้วยค่ะ ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เข้าใจแล้ว แสดงว่าจุดแข็งจริง ๆ ของกวคขอนแก่น สี่ เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่อ้อยส่งโรงงานน้ำตาลแบบเดิมๆ แต่เป็นเรื่องของเอ่อชีวมวลหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก ปริมาณชานอ้อยกับเยื่อใยที่สูงมากๆนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่มันเชื่อมโยงไปถึงศักยภาพด้านพลังงาน
พลังงาน หมายถึงเอาไปเผาผลิตไฟฟ้าอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าดูตัวเลขที่เขาคำนวณมาเนี่ย ศักยภาพการผลิตไฟฟ้าจากชานอ้อยของพันธุ์นี้จะได้ถึง ห้าร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ต่อไร่
ห้าร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ ซึ่งสูงกว่าพันธุ์ขอนแก่น สาม ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ไม่น้อยเลยนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรื่องแก๊สชีวภาพก็ทำได้ดีเหมือนกัน คือผลิตได้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อปี
สี่ร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ อันนี้ก็สูงกว่าพันธุ์ขอนแก่น สาม อีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห พันธุ์แนะนำใหม่ที่เอ่อน่าสนใจมาก ผลผลิตอ้อยสดก็สูงกว่าเดิม แต่จุดเด่นจริง ๆ เลยคือเรื่องชานอ้อยกับเยื่อใยที่สูงปรี๊ด
ใช่ค่ะ สูงมากจริงๆ
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีสำหรับผลิตพลังงาน ไม่ว่าจะไฟฟ้าหรือแก๊สชีวภาพ ก็ทำได้เหนือกว่าพันธุ์เปรียบเทียบแบบเห็นๆเลย แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ปลูกอ้อยเขตอาศัยน้ำฝนด้วย
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เราต้องเอ่อคิดต่อนะคะว่าการมีอ้อยพันธุ์ที่เน้นให้ชีวมวลสูงๆแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อแนวทางหรือว่านโยบายส่งเสริมเกษตรเพื่อพลังงานทดแทนในบ้านเรายังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
แล้วมันจะเข้ามาช่วยเพิ่มเอ่อความมั่นคงหรือความยั่งยืนให้กับการปลูกอ้อยในเขตอาศัยน้ำฝน ที่ปกติก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องความไม่แน่นอนของฝนได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นประเด็นที่เอ่อน่าติดตามกันต่อไปจริงๆค่ะ
ครับผม น่าสนใจมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ